เว้าฮอดนักเลงนักเลงก็ออกมาแล้วเด้มื้อนี้ เออ มื้อนี้บ่ได้อยู่เทิงคอนโดเด้อครับ นี่ปล่อยเสือก เบิ่งดูสิไปไสอย่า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  สมมัวแม่นอีแม่ดักบ่ทัน <laughs> ดีเด้บักอ้วนนอนหลับนั่นน่ะ คันบักอ้วนบ่นอนหลับนี่เกิดความบันเทิงกันขึ้นแล้วนี่ โอ้ย ปล่อยบ่ได้ ขนาดอยู่ในสายตาเด้นี่ บักเมียงมันก็โพดไปแท้ อีแม่เลยวุ่นวายขายปลาแดกเลยบัดที่นี่ เออ นั่นล่ะนั่งลง โอ้ย อีแม่ก็เป็นบ้าละบัดที่นี่ เออ ใส่เสื้อลายดำให้ลูก เออ สมควรที่ใส่สีแดง <laughs> มันใส่สีดำ <laughs> อันบักอ้วนนี่ก็นอนยี่สิบสี่ชั่วโมง โตบ่เมื่อยติคือนอนดูนอนดานที่นอนวันนี้ เออพุ่นน่ะมีหอดหมาหอดแมว เต็มบ้านอาญะอยู่จ้ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อจ้ะ สองฝ่ายคือเก่า สามสีพี่น้องนี่เขาก็บ่ทิ่มกันเด้นี่ บักเมียง อีหวึงอีวาค่ะนี่ เอออย่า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  บ่ต้องโดดลงมา อยู่ข้างบนนั่นล่ะ เออ ให้แสดงนี่นี่อีแม่ถ่ายอยู่นี่อีแม่ถ่ายคลิปอยู่นี่เด้นี่ บ่ต้องแสดงมากมายให้นั่งนิ่งๆ เออ นั่งนิ่งๆเนี่ย อีแม่สิบ่ได้เมื่อยแฮงเมื่อยหลาย โอ้ย เทื่อสิได้มาแต่ละคลิปพี่น้องเอ้ยวุ่นวายขายปลาแดกทุกมื้อ สองนางนี่ก็ บ่เลิกดื้อจักเทื่อสองขวบแล้ว ก็ยังนิสัยเป็นแมวน้อยอยู่ อันส่วนว่าพวกนิ่งนี่ก็นิ่งจนหลับ หลับยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาโลดบักอ้วนเอ้ย มึงสิไปทำมาหากินอิหยังได้ลูก ฮะ ลูกหากินนำหมู่นำพวกนี่เป็นหยัง พู้นน่ะบ่คืออีสาวหล่า โชกี้เด้นี่ให้นั่งอยู่ตรงใดก็นั่ง ดาราหน้ากล้อง จ้ะ สองอันนี้ก็เขาพี่น้องกัน อ่า สาม สาม สามอันนี้พี่น้องกันเด้อนี่ แต่ก็ว่าเขาฮักกันนี่เขาบ่รังแกกันเด้ เออ บ่แม่นพวกเขาเขาสิรังแก